กราบสวัสดีครับผม กับสวัสดี FC ทางช่อง กับสวัสดีพี่น้องกับทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมกับสูตรคำนวณครับ แนวทางครับหวยกับแนวทางอันลาวพัฒนาพี่น้องครับ แนวทางลาวพัฒนาครับ ประจำวันจันทร์เด้อครับ วันจันทร์ที่ 8 ครับ วันจันทร์ที่ 8 ครับ มีสูตรครับ สำหรับคลิปนี้จะมีสูตรหลักสิบหลักหน่วยครับ มาฝากมาต้อนกันครับ หลักหน่วยหลักร้อยครับ หลักร้อยครับ งวดอันหลักหน่วยอันงวดที่ผ่านมาแม่นได้พี่น้องครับ นี่ 1 ครับ 1 ออกที่หยังพี่น้องครับ ออกที่ กับ 1 ออกที่เลขสี่ตัวครับ 9145 ครับ 1 ออกที่ 145 พี่น้องครับ หลักร้อย หลักร้อยครับ มาที่ 1 นี่ครับ มาที่เลข 1 เด้อครับ หลักร้อยจะมีอยู่สามตัวครับ มาที่เลข 1 อ่ะครับ อันงวดก่อนนี่มาที่เลข 7 ครับ มาที่เลข 7 ครับ งวดก่อนนี่ครับ มาที่เลข 7 ครับ นี่ครับ มาที่ 7 งวดนี้มาที่เลข 1 จะว่าเข้ามาติดตามรับชมกันครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาอันหลักหน่วยกับเข้าได้พี่น้องครับ หลักหน่วยกับมาที่ 5 นี่ครับ หลักหน่วยมาที่ 5 ครับ หลักหน่วยมาที่ 5 ครับ สำหรับอันหลักสิบก็มาที่ 4 ครับ ออก 145 ครับ งวดที่ผ่านมาออก 145 เต็มๆ พี่น้องครับ สำหรับสามตัวบนครับ 145 ครับ 145 เด้อครับ อันสำหรับคลิปนี้มารับชมอันหลักร้อยก่อนครับ หลักร้อยครับ ประจำวันจันทร์ครับ วันจันทร์เด้อครับ ประจำวันจันทร์ที่ กับวันจันทร์ที่ 8 ครับ เดือน 12 ครับ 2568 ครับ อ่ะ ครับ เข้ามารับชมกันครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อันพยายามกดติดตามไว้พี่น้องครับ กดติดตามไว้ครับ ดูคลิปแล้วครับ พี่น้องก็กดติดตาม มันจะได้เห็นคลิปต่อไปง่ายๆ พี่น้องครับ อ่ะ ครับ จะว่าเข้ามารับชมกันครับ ก่อนสิไปรับชมมาเบิ่งคำเตือนจากทางช่องกันเด้อครับ มาเบิ่งคำเตือนครับ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังจากสถิติครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ รับชมเพื่อเป็นแนวทางครับ จากช่องครับ เลขเด่นสูตรหวยพารวยครับ อาจารย์เป็นตาเงิดเด้อ จะว่าขอบคุณครับ อย่าลืมตรงนี้ รับชมเพื่อเป็นแนวทางครับ รับชมเพื่อเป็นแนวทางครับ มักค่อยเอา บ่มักก็ผ่านไป เอา เข้ามาติดตามรับชมกันครับ สำหรับหลักร้อยพี่น้องครับ หลักร้อยเด้อครับ อ่ะครับ มาเบิ่งอันงวดนี่ครับ งวดนี่เด้อพี่น้อง งวดประจำวันที่เท่าใดพี่น้องครับ วันที่อัน วันที่ 8 ครับ 8 เดือน 12 ครับ วันที่ 8 กับเดือน 12 ครับ 2568 เด้อ เอา ก็มารับชมกับวันจันทร์ กับประจำวันจันทร์นี่แหละ เอา เจ้าก็มารับชมกันครับ มาเบิ่งอันหลักร้อยครับ หลักร้อยก็คือกับเลข 1 ครับ เลข 1 พี่น้องครับ ตามสูตรนี้ครับ หลักร้อยกับบวกกับหลักพันครับ หลักร้อยบวกกับหลักพัน อ่ะ ครับ ก็กลายมาเป็น <laughs> จั่งว่าอัน 9 บวก 1 ครับ งวดนี้ครับ ได้แต่ 9 บวก 1 ได้แต่กับ 10 ครับ 10 ก็คือเลข 0 เลข 0 ครับ แล้วก็ 1 แล้วก็เป็น 2 ตัวเก่าพี่น้องครับ ตัวเก่ามาแล้ว <laughs> ตัวเก่างวดนี้ก็ อ่ะ ครับ งวดนี้ก็ได้แก่ 012 พี่น้องครับ เลขนี่คือหลักร้อยครับ ประจำวันจันทร์ครับ ประจำวันจันทร์ที่เท่าไรพี่น้องครับ วันจันทร์ที่ 8 ครับ เดือน 12 2568 เด้อครับ นี่คือหลักร้อยมาแล้วพี่น้องครับ หลักร้อยครับ แล้วคลิปต่อไปพี่น้องจะได้รับชมกับหลักสิบหลักหน่วยครับ มาพร้อมกันพี่น้องก็ไปจับคู่กันเอาเด้อครับ นี่คืออันหลักร้อยนะครับ สามตัว สามตัวมาหนึ่งตัวพี่น้องครับ สามตัวมาตัวพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมา 1 ออกที่หยังพี่น้องก็ออกมา 145 ครับ 1 ออกมา 145 ครับ งวดนี้ก็ตกเลขตกเก่า 012 ครับ 012 จะว่างวดนี้มันจะตกเลขใดพี่น้องครับ เอาครับ จะว่ามีอยู่เท่านี้ละ 012 เด้อครับ เอา ก็มารับชมกันครับ งวดที่ผ่านมานี่เลข 7 ครับ เลข 7 นี่ออกที่ครับ ออกที่หยัง ออกที่ 798 ครับ 798 ครับ งวดนี้ 1 ออกที่ 145 เด้อ สลับอันงวดสิมาวันที่ 8 ครับ วันจันทร์ที่ 8 นี่นะครับ มาตัวเก่าครับ 012 ครับ 012 เอาพี่น้องเอาไปจับคู่กันเอาครับ เอา อย่าลืมพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามพี่น้องครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ จะได้เห็นคลิปต่อไป เอาครับ ง่ายๆ เอาสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้พี่น้องครับ เอาครับ เน็ตบ่ค่อยดีก็ต้องอัดคลิปยาวบ่ได้พี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องครับ เครื่องมันเก่าแล้ว <laughs> มันไปช้าครับ เอา จะว่าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อพี่น้องครับ เอาครับ งวดนี้ครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ